สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะฮะมาเจอกับพี่ไม้อีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อนะครับ มาเจอกันในรูปแบบใหม่บ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับตามหัวข้อนะที่พี่ไม้ได้ลงชื่อไว้นะครับ นั่นก็คือการใช้โดรนนะครับDJI นะครับ Air 2S นะครับบวกกับ DJI FPV นะครับว่าเจ้า 2 ตัวนี้นะครับบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ยจะสามารถสรรสร้างผลงานออกมาได้เป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งตอนนี้นะครับพี่ไม้จะใช้โปรแกรมนะครับนั่นก็คือFinal Cut นะครับในการตัดต่อนะครับ แล้วก็พี่ไม้จะแนะนำนะครับเทคนิคแบบง่ายๆนะครับที่สามารถทำได้กับเกือบจะทุกโปรแกรมเลยนะครับ ก็คือเป็นการตัดแบบ Cut to Cut ทั่วไปนะครับ มาดูกันนะครับ โดยรวมนะครับ อันดับแรกนะเราก็ต้องหาเพลงนะครับที่เรานะครับอยากจะใช้นะครับในคลิปนะครับ ซึ่งก็ไปหา search กันได้นะครับ โดยการพิมพ์นะครับชื่อเพลงนะครับ หรือว่าสไตล์เพลงที่เราชื่นชอบนะครับ จากนั้นตามด้วยคำว่า no copyright นะครับ เราก็จะได้เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์มาแล้วครับ จากนั้นเนี่ยเราก็นำไฟล์วิดีโอนะนำเข้ามานะครับในโปรแกรมของเราพี่ไม้จะข้ามนะครับ เพราะว่าพี่ไม้ไม่ได้มา training การใช้โปรแกรมนะครับ แต่พี่ไม้จะมา แนะนำนะครับในส่วนของเทคนิคนะครับของการตัดต่อนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ผลงานที่มีความแตกต่างหลากหลายนะครับ เอาละครับเริ่มเลยนะ เริ่มต้นเนี่ยเพลงที่พี่ไม้ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะลองฟังดูก่อน พี่ไม้ยกเสียงเพลงขึ้นนะ
Yesterday, we were only kids, could never fade away. Running through.
ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเพลงที่พี่ไม้เลือกเนี่ยมันก็จะมีทั้ง ในส่วนของ เพลงที่เป็นส่วนของช้านะครับ เร่งอารมณ์นะครับ ให้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของบีทนะครับ เหตุที่พี่ไม้เลือกใช้บีทนะฮะเพราะว่า เวลาที่พี่ไม้บิน FPV มานะครับ พี่ไม้ก็จะซ้อมโดยการใส่หูฟังนะครับ แล้วก็บินนะครับ ซึ่งเพลงที่พี่ไม้ฟังนะครับ ก็จะเป็นแนวบีทนะครับ แล้วก็พี่ไม้ก็จะประมาณว่า ฟังไปด้วยบินไปด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของท่าทางการบินนะครับ พี่ไม้ก็จะพยายามบินให้มันเข้ากันนะครับ กับเนื้อเพลงนะ แล้วก็กับจังหวะของเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่ไม้ตัดต่อพี่ไม้ก็เลยพยายามเลือกเพลงที่เป็นสไตล์แบบนี้ แต่ถ้าใครนะครับที่บินโดรนที่เป็นแบบโดรน GPS นิ่งๆธรรมดาทั่วไปนะครับ บางครั้งมันก็อาจจะไม่เหมาะไม่เข้านะครับ ก็ต้องไปลองเลือกจัดสรรเพลงที่ดูแล้วมันเข้านะครับกับวิดีโอของเรานะครับเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นก่อนเนี่ยเดี๋ยวไล่ดูนะเนี่ยพี่ไม้จะอธิบายทุกเฟรมเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ เริ่มต้นเนี่ยพี่ไม้ก็จะให้เห็น เป็นลักษณะของยังไงเดีย เป็นสิ่งที่มันเคลื่อนไหวได้ โดยที่ยังไม่เห็นว่ากิจกรรมของเราเนี่ยเป็นอะไร หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้เห็นแบบไกลๆ แล้วก็ค่อยๆ close up เข้าไปนะครับเริ่มต้นนะกับเพลงดูนะ เห็นไหมดนตรีที่พี่ไม้ดึงมาเนี่ยมันจะมีเหมือนเสียงลมอยู่ด้วยนะครับ
Yesterday.
ดังนั้นเนี่ยพี่ไม้ก็เลยเลือกช็อตนี้นะ เพื่อที่จะให้คนดูเนี่ย นึกไม่ออกก่อนว่าเรากำลังจะสื่ออะไรนะครับ ทุกคนก็จะนึกถึงทะเล
Yesterday,
น้ำแล้วอะไร
we were only kids, could never fade away.
ต่อล่ะ ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วเล็กๆ ทุกคนตอนนี้เนี่ ยก็จะเริ่มคิดแล้วว่ามัน
Running through the wind and pouring.
คืออะไรนะครับคนไปว่ายน้ำคนเล่นน้ำเหรอ เห็นไหมเราจะไม่เปิดก่อนนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราให้เห็นสถานที่แบบนี้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ให้เห็นเป็นมุมกว้างนะครับ พอเวลาที่คนดูมุมกว้างอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่ามันคืออะไร ในการที่เรานะครับตัดต่อแบบ cut to cut แบบนี้นะ ก็คือตัดเลยไม่มีการ dissolve ไม่มีการ fade เนี่ยนะครับ เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ การใช้มุมซ้ำนะครับ ถ้าสมมุติว่ามุมแรกเนี่ยเราแพนจากขวาไปซ้าย และมุมที่2เราก็แพนจากขวาไปซ้าย 3 ก็แพนจากขวาไปซ้าย มันจะดูแล้วแบบแปลกๆขัดๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องวางแผนการถ่ายให้มันมีความหลากหลายของมุม เพื่อเวลาที่เรานำไปตัดต่อนะครับ มันจะได้ดูแล้ว smooth ดูแล้วต่อเนื่องนะครับ ดูแล้วรู้สึกลงตัวนะครับ มันจะไม่ขัดตานะ โอเค พี่ไม้ก็จะเปลี่ยนมุมเลย ขึ้นไป top นะฮะ ตอนนี้คนก็เริ่มรู้แล้วว่ากิจกรรมมีอะไรบ้าง โอเค เห็นไหม เมื่อกี้ก็คือเป็นมุม top นะครับ แล้วก้มลงมาประมาณ 90 นะ แต่พอตอนนี้ปุ๊บเนี่ย พี่ไม้ก็จะมาเป็นสไลด์นะครับ บินแบบสไลด์ด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเห็นมุมมองที่แตกต่างกันนะ เห็นไหม ลากอารมณ์ไปหน่อย อย่าเร่งรีบจนเกินไป เห็นไหมครับ มุมต่ำบ้าง มุมสูงบ้างนะครับ ก็สลับกันไปเรื่อยๆนะ ให้คนได้ใช้จินตนาการตามไปด้วยนะครับ เห็นไหม แล้วเหมือนแบบนี้ดนตรีมันกำลังเร่งอารมณ์ขึ้นใช่ไหมครับ พี่ไม้ก็เลยเลือกช็อตที่ คลื่นเนี่ยมันกำลังซัดนะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยที่เล่นแล้วก็กำลังไหลไปกับคลื่นแบบนี้นะ เห็นไหม ตอนแรกเนี่ยจะเป็นช็อตนี้นะ แต่พอดนตรีมันเริ่มเร้าขึ้นใช่ไหม ก็ให้มีการ movement นะครับมากขึ้นนะ จากนั้นเราก็ไปเข้าช็อต FPV ได้เลยนะครับ เพราะว่าดนตรีเนี่ยมันเริ่มที่จะสนุกขึ้นมาละ แล้วสังเกตเห็นไหมครับ เมื่อสักครู่เนี่ยดนตรีเนี่ยพี่ไม้ขยายให้ดูนะ ในช่วงตรงนี้นะครับ ดนตรีนะครับมันมีการ เหมือนกับว่าเป็นจังหวะที่เป็นจังหวะคลิกนะครับ จังหวะกระเดื่องนะครับ ตึกตึกตึกใช่ไหม พี่ไม้ก็จะ เหมือนกับทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับ warp shot นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เราเร่ง speed ไว้นะ คือพี่ไม้เป็น cut to cut เลยนะครับ ดูให้ดีนะ ฟังดนตรีก่อนนะ เห็นไหมมันตึกตึกตึกใช่ไหมครับ ตึกแรกเนี่ยพี่ไม้ก็จะตัดเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันกำลังอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมครับ แล้วพี่ไม้ก็ตัดให้มันมาอยู่ข้างต้นไม้เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นซีนเดียวกันที่ต่อเนื่องกันนะ แต่ว่าพี่ไม้ตัดนะครับ ตัดช่วงมันออกนะครับ ให้ตึกแรกเป็นแบบนี้ ตึกที่ 2 ก็ลงมาข้างล่างนะครับ และตึกที่3เนี่ยก็ไปอยู่บนพื้นทรายเลยนะครับ มันทำให้คนที่ดูเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยใส่ใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ sound เรื่องของจังหวะดนตรีด้วยนะครับลองดูใหม่นะ ตั้งแต่ช่วงแรกที่เร่งขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วพอมันเข้าเป็นท่อนฮุกเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็น FPV เลยนะครับ ดูนะ แล้วก็ดูท่อนนี้นะ เตรียมตัวนะ ท่อนนี้นะครับ ท่อนคลิกตรงนี้นะ เห็นไหม มันก็จะดูไม่เงียบเหงานะครับ แทนที่มันจะบินนิ่งๆ ลงมาถึงหน้าหาดนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย หลังจากนั้นเนี่ยดนตรีมันกำลัง smooth แล้วก็กำลังอยู่ในโทนเดียวกัน ดังนั้นพี่ไม้ก็จะไม่ตัดนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โทนดนตรีเนี่ยกำลังไปด้วยกันกับภาพได้ พี่ไม้ก็จะลากยาวเพื่อให้คนเนี่ยดูแล้วมันไม่เวียนหัวจนเกินไปนะครับ ไม่ตาลายจนเกินไปนะครับ ถ้าเรา cut to cut แล้วตัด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 อยู่เรื่อยเนี่ยมันดูแล้วมันจะปวดหัวนะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีช่วงที่ให้ผ่อนคลายด้วยนะครับ ดนตรีเริ่มเบาลง โอเค เราก็เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนจังหวะนะครับ กลับมาใช้เจ้า AIR2S ต่อนะครับ ซึ่ง มันก็จะเข้ากับดนตรีนะครับ เพราะว่าดนตรีเนี่ยมัน จากความเร็วเมื่อสักครู่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันลดอารมณ์ลงมาแล้ว เราก็ต้องให้คนดูเนี่ยเขาได้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ แล้วช่วงตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเสียงดนตรีที่เร่งเข้ามาหาจังหวะของคลิกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีม่วงตรงนี้นะที่เห็นตรงนี้นะ พี่ไม้ก็จะทำการเร่ง speed นะครับ แต่ว่าวิดีโอท่อนนี้นะครับกับท่อนนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่เราเลือกนะครับที่จะ speed นะครับในตอนต้นแล้วก็ให้มาช้าในตอนปลายนะครับ ในการเลือกทำ speed นะครับพี่ไม้ก็จะเลือกทำ speed ในแค่บางช่วงเวลานะครับ แล้วช่วงที่มันจบการ speed พอดีนะครับ เราก็จะต้องให้มันขึ้นห้องดนตรีใหม่พอดีเหมือนกันนะครับ มันก็จะลงตัวนะครับลองดูนะ
Burning bright from long before.
เห็นไหมเราต้องฟังให้ออกด้วยนะครับ เราต้องฟังดนตรีให้ออกด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะดูขัดขัดกันนะ เมื่อดนตรีนะครับเร็วขึ้นนะครับเร้าขึ้นนะครับ พี่ไม้ก็จะมาเข้า FPV Shot กันต่อนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากพี่ไม้ก็จะเน้นฟังเพลงนะครับ ว่าเพลงนั้นมันช้าหรือเร็วนะครับ แล้วเราก็เลือกช็อตที่สอดคล้องนะครับ ส่วนมากนะครับพี่ไม้ก็จะเร่ง speed เป็นบางช่วงนะครับ ไม่เน้น slow นะ เพราะว่าคลิปพี่ไม้ทำเนี่ยเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้ายิ่ง slow ก็จะยิ่งช้าแล้วครับ แล้วก็เทคนิคเหล่านี้นะครับใช้ได้กับโดรนที่เป็นโดรน GPS บินแบบนิ่งๆทั่วไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ FPV นะ เราก็เลือกปรับนะครับ การบินให้เร็วให้ช้าที่แตกต่างกันนะครับ โอเค คร่าวๆนะ ก็น่าจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนตอนปิดนะครับ พี่ไม้ก็จะเลือกปิดคลิปนะครับด้วย FPV Shot นะฮะ เพราะว่าพี่ไม้ขึ้นด้วยเจ้า DJI Air 2S แล้วนะครับ เทคนิคง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะ ก็คือฟังดนตรีนะครับ ฟังดนตรีนะครับ จับจังหวะให้ได้นะครับ แล้วก็เลือกมุมนะครับ เลือกมุมของการที่จะนำมาต่อช็อตกันเนี่ย คืออย่าให้มุมมันซ้ำกันนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าเพลงเนี่ยช่วงไหนมันช้าช่วงไหนมันเร็วนะครับ ก็จับภาพใส่ให้เหมาะสมนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือการที่เราถ่ายมาเนี่ยเราต้องถ่ายมาครบนะ เราต้องถ่ายมีทั้งมุมก้มกว้างๆ เห็นไหม แล้วก็มุมสไลด์บินเข้าไปนะครับ ลักษณะเหมือน zoom in zoom out นะครับ แล้วก็มีมุมที่แบบว่าอยู่ด้านบนก้มลงแต่ว่าไม่สูงจนเกินไปนะครับ แล้วก็หมุนทางด้านแกนยอนะครับ หมุนแบบเนี้ยเบาๆนะครับ อย่าเร่งอย่ารีบนะ แล้วก็มีทั้งในส่วนของ เมื่อกี้หมุนแล้วลงใช่ไหมครับ อันนี้คือหมุนแล้วก็ถอยขึ้นบนนะครับ ซึ่งเราต้องดีไซน์พวกนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องนำไปใช้ในการตัดต่อ ถ้าเราถ่ายมาแล้วทิศทางเหมือนกันหมดนะครับ พอเวลามาตัดต่อเนี่ยมันจะดูแล้วแบบเหงามากนะครับ มันทำให้ไม่มีความน่าติดตามของวิดีโอนั้นๆนะครับ เอาละคร่าวๆนะ พี่ไม้คิดว่าน่าจะพอเป็นแบบอย่างนะครับ ให้น้องๆนะครับได้ไปลองฝึกซ้อมฝึกทำกันดูนะครับ ติดขัดตรงไหนนะครับ หรือว่าทำแล้วได้ผลเป็นอย่างไร อย่าลืมนำมาแบ่งปันให้ดูกันบ้างนะครับ โอเคครับ ไปดูพร้อมกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับ เมื่อตัดต่อเสร็จแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรครับ
Yesterday, we were only kids, could never fade away. Running through the wind and pouring rain. Memories at the door, burning bright from long before. We don't talk anymore. What are we fighting for? I went my way, you went sideways. We were always running out of time. Don't say we didn't try. Don't say we could ever be the same. Don't say we didn't try. We're not what we used to be. Don't say you wanted me. Don't say you wanted me. Don't say you wanted me. Seasons change. I kept getting Older, breathing shades of gray. You were climbing higher, you'd say. Memories at the door, burning bright from long before. We don't talk anymore. What are we fighting for? I went my way, you went sideways. We were always running out of time. Don't say we didn't try. Don't say we could ever be the same. Don't say we didn't try. We're not what we used to be. Don't say you wanted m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 e.